โอ๊ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ หยุดนะ
เดี๋ยวนี้
บอกให้หยุด
อย่าวิ่ง
อย่าหนีนะหยุดสิ
มา หยุด
อย่าหนีนะ
ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องพูดมีอะไรกลับไปคุยที่สอนอ
อรุณสวัสดิ์ผู้กำกับหวง
อ๋อมาดามฟาง เราได้รับแจ้งความมีคดีสาดสี ตอนส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ มีผู้ต้องสงสัยเพศชายวิ่งหนี เจ้าหน้าที่จับกลับมาแล้ว พบว่าเป็นผู้ต้องหาที่ชื่อว่าหวงเจียเซียน ประกาศจับออกจากกองปราบเขตกลาง ก็เลยแจ้งคุณมารับผู้ต้องสงสัย
ขอบคุณค่ะ
โอเค ร้อยทำเอกสารเสร็จพวกคุณพาเข้าไปได้เลยนะ
พวกฉันเหรอ
เขาไง
เข้าใจผิดแล้วผู้หมวด นี่ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ขึ้นรถไปจะให้อุ้มขึ้นไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เห็นต้องผลักแรงเลยผู้หมวดน่ะ
กะหุย มานี่หน่อย เมื่อเช้านายบอกว่าลาครึ่งวันไปทำธุระทำไมมาถึงก่อนฉันอีก
แค่บังเอิญจริงๆฉันมาทางนี้ทำธุระนิดหน่อยก็เลยมาถึงก่อน
บังเอิญจังนะมีคนสาดสีหน้าห้องเขานายมีอะไรที่ไม่ได้บอกฉันหรือเปล่า
ที่สำคัญจับเขาได้แล้วขั้นตอนไม่สำคัญ ครั้งที่แล้วผู้ต้องหาหมายเลขหนึ่งก็โดนเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนจับได้กลางซีหวนเรื่องบังเอิญมีอยู่จริงนะ
สถานีตำรวจเขตกลาง
ผู้หมวดมาดามผมว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลย
จากที่เราตรวจสอบมาคืนที่เหลียงหมิ่นซือตายอยู่ในตรอกเลขที่เก้าสิบแปดถนนจีซื่อหนา นายปรากฏตัวอยู่แถวนั้น
เอ่อเอ่ออะไรกันผมไม่ค่อยได้ไปโซนนู้น
กล้องหน้ารถถ่ายติดนายอย่ามาบ่ายเบียงพอผู้ตายลงจากรถนายเดินตามเขาตลอด นายทำอะไรเขากันแน่
ผมผมไปเที่ยวผับแถวนั้นกล้องหน้ารถถ่ายติดผมไม่ใช่เรื่องแปลกนี่
เมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยไปนี่
ผมเอ่อ
คืนเกิดเหตุนายขายยาเสพติดให้เหอซื่อเหยากับจางหยินเสียนซึ่งก็คือถังถังกับคนรวยโต๊ะกลม เรามีหลักฐานค้ายาของนายแล้ว
นี่ตอนนี้นายมีคดีหลายกระทงทำร้ายตำรวจหนีการจับกุมค้ายาขับรถโดยประมาทนายหนีไม่พ้นหรอก เรามีสิทธิ์มั่นใจว่านายเป็นคนสุดท้ายที่ใกล้ชิดผู้ตายถ้ายังไม่ยอมร่วมมือกับเราอีกนายตายแน่
คืนนั้นผมเห็นเขาจริงแหละเขาเมาเละเทะเลยผมเห็นเขาจะหกล้มก็เลยเข้าไปประคองไว้
ประคองเหรอนายรู้ไหมว่าเขาเสพยา
เสพยาผมจะรู้ได้ไง
ผลชันสูตรศพออกมาแล้วก่อนตายมีการขัดขืนต่อสู้กับคนในซอกเล็บของเขามี ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องสงสัย ตอนนี้เราจะตรวจ ดี เอ็น เอ ของนายถ้าออกมาตรงกัน เราอาจจะฟ้องนายข้อหาฆาตกรรม
ฆาตกรรมเหรอ ผมไม่ได้ฆ่าคนจริงๆนะ